ไม่สละตาย ผู้ภาวนาจึงเกิดจิตวิปลาสไปเรื่องนี้แหละ เราไม่สงสัยนะ ผู้ภาวนาขาดสติ ถ้าภาวนาสติดี ทำยังไงมันก็ไม่เกิดวิกลจริต อย่างนั้นเวลาที่ภาวนานี่ให้เอาสติโดยถ่ายเดียว อย่าเอาอย่างอื่นให้มีสติรู้ตัวอยู่ ให้สตินั้นเหนือการปรุงการแต่ง ให้การปรุงการแต่งเหมือนที่เรามองดูพยับแดดหรือเห็นคนชกต่อยกันข้างนอก เราอย่าไปเล่นกับเขา เราอยู่ของเราเป็นปกติ อยู่ให้ได้ ฝึกให้ได้ จิตจึงจะนิ่งได้ เหมือนแม่น้ำนิ่ง ก่อนที่จิตมันจะรวมดังที่เล่าให้ฟัง อันนี้เล่าให้ฟังนี่ ยังหยาบอยู่นะแต่ที่เห็นละเอียดสุดโต่งอะ เพราะมันรู้มันเห็นในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นพร้อมกันพร้อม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 กันเมื่อมันรวมลงสู่ที่จิตเป็นฆราวาสเป็นอย่างนั้น อยู่ทั้งโลกได้เลย พอมรณสติเป็นอารมณ์ถอนออกมาแค่นั้น เป็นภาพขาวดำไปหมด ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่ว่าที่พักที่อาศัยไม่ว่า บ้านอะไรของคนนั้นคนนี้ที่บอกว่าสง่างามไม่มีความสง่างาม ขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีกเห็นไหม มันรวมลงขนาดนั้น จึงถือว่าจึงเรียกตามพ่อแม่ครูอาจารย์เรียกมาว่ามันรวมใหญ่ เพิ่มพร้อมสติ มันรวมใหญ่ แต่ยังไม่ดับทางโลกนะ มันมาดับทางโลกตอนที่เป็นพระขาวหนีออกจากบ้านมา อันตัวนี้มันขาด คนละแบบกันนะ อันนั้นรวมใหญ่ ดังที่พูดให้ฟังอันนี้ขาดออกจากใจเห็นใจ ที่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ขาดผางออกจากกัน รักชังถูกตัด ถูกทำลายถูกถอนรากถอนโคน ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นสัมมยวิมุตโตเกิด เห็นไหม